โอเค
อันนี้คือเครื่องปั๊มน้ำจากเยอรมนีนะครับ นี่คือการประกอบขั้นตอนที่1แล้วหมุนตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ จุ๊บเสียบสายยางนะครับ แล้วเอามันลงไปในน้ำนี่ เราเอาสายยางกันมานะครับ เสียบเข้าไปตรงนี้ พอเสียบสายยางเสร็จเราก็ยก ตัวนี้เข้ามา อยู่ตรงกลางนี่นะครับ เราเอาสายยางเนี่ย แหย่ไปในนี้นะครับ แหย่ไปใต้นี้นะครับ มันจะมีทางเข้าอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ถอดนี่ออกมานะครับ เราดึงสายยางขึ้นมานะครับ เราก็ใส่ตัวนี้นะครับ ตรงนี้ เอาสายยางเสียบตรงนี้นะครับ พอได้แล้วเราก็ใส่ลงไปในนี้นะครับ เหมือนเดิมนี่
สายนี่ที่เขาทำยาวมาเขาเผื่อใช่ไหมครับ
ครับผมเขาเผื่อไว้เผื่อ เดินสายได้ไกลครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะลองเปิดสวิตช์ดูนะครับ ให้น้ำไหลนะฮะ
นี่ถือว่าจบยังครับ เสร็จยังครับ
อันนี้เสร็จแล้วนะครับ
อืม อืม ขั้นตอนก็ไม่ยากนะครับ
ครับผม จะมีง่ายๆแค่นี้ฮะ
อืม โอเคแล้วปั๊มน้ำนี่ทำอะไรอย่างอื่นได้อีกไหมครับ
อ๋อทำได้ครับทำน้ำพุได้ครับ
งั้นรบกวนประกอบให้หน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับเดี๋ยวต้องปิดสวิตช์ก่อนนะ
เป็นไปฮะ
เราก็ถอดนี่นะครับ เอาตัวนี้ออกไปนี่ก่อน
จริงๆพี่ตียกชุดสแตนเลสออกมาเลยก็ได้นะครับชุด water fall 60 ออกมา30 ออกมาเลยก็ได้
มีลมไหมเนี่ย มือดันหน่อยครับมือดันหน่อยครับ จะถอดนี่ออกมานะฮะ
คราวหน้าคุณอย่าใช้แรงเยอะนะครับ
ครับผม แรงเยอะได้ฮะ
<laughs> คุณล็อกสายซะแน่นเลยนะครับ
ครับผม เรามีประโยชน์ทำอันนี้ได้ต่อนะครับ เดี๋ยวทำน้ำพุให้ดูนะครับสาธิตทำน้ำพุให้ดูนะครับ ในด้านเราก็ใส่นี่เข้าไปก่อนนะครับ
เอาลูกตู้ ที่ตอบป้าไปต้นถูกป่ะ
มองเห็นไหมฮะ
อ๋อเห็นครับเห็น
ถึงแม่ก็เด็กให้แม่
มันทำได้กี่แบบครับเนี่ย
ทำได้3แบบครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะฮะ เป็นอย่างนี้นะครับใส่นี่เข้าไป แล้วใส่นี่นะครับ นี่
อันนี้คือแบบที่หนึ่งเหรอครับ
ครับผม เดี๋ยวผมเปิดสวิตช์ให้ดูนะครับ
ไอ้รูที่น้ำพุ่งออกมานี่คือเอาไว้ทำอะไรครับ
อ๋อเอาไว้ใส่กับไอ้ตัวนี้ได้ครับ ไอ้ตัวแรกนะฮะอันแรก
อ๋อใส่กับตัวนี้ได้นะครับอ๋อแสดงว่ามันมีสองการใช้งานนะครับ
ใช่ใช่ใส่ตัวนี้ได้นะครับ จะเสียบกันไปในนี้นะฮะ
อืม
ครับผมเนี่ยเสียบกันไปในนี้นะครับ
อ๋อใส่เข้าไปในนี้
ใช่ฮะใช่
และไอ้วาล์วสองอันนั้นเอาไว้ทำอะไรครับ
นะครับ
วาล์วสีที่ปรับสองอันนั้นนะฮะ
เอาไว้ปรับแอร์น้ำพุครับ
อ๋อตรงนั้นอ๋อปรับน้ำพุเหรอครับ
เนี่ยฮะ ใช่ให้แรงให้เบา
แล้วอีกฝั่งหนึ่งอะครับ
อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันครับ
อ๋อ
เฮ้ย โอเคมีเป็นลมแล้ว
อันนี้คือแบบแรกใช่ไหมครับ
ครับผม
แบบต่อไปเป็นแบบลักษณะแบบไหนอะครับ
เดี๋ยวทำให้ดูครับ ถอดนี้ออกก่อน
เล่นดอกไม้
น้อง
จ้า
เมื่อวานแกฝากอีเทืองซื้ออะไร
หมู
ทำไมแกไม่ไปเอา
ก็เมื่อวานไปเอาแล้วจุ๊บไม่อยู่
แล้วแกไปเอาฝากเขาไงเมื่อวาน อ้าว แล้วแกเอาตังค์ไหนให้เขาอะ
ก็ยังไม่ให้
แล้วอีเทืองอะแกไม่ทวงเอาไง
เปล่า
อีเทืองนะเว้ยไม่ใช่ใครนะเว้ย
เออ
ฝากอีเทืองซื้อตรงที่
เอาเองครับแบบ
เอาเลยครับ
ที่สองนะครับ
ตังค์ให้ผมด้วย
เป็นอย่างนี้นะฮะ สามารถเบาได้นะครับแรงก็ได้นะครับ
อืม อืม
อย่างนี้นะครับ
อืม
ได้เบาๆก็อย่างนี้นะครับ อันนี้มีประโยชน์ก็เสียบไปนี่ได้นะครับ
อ๋อ
เสียบอันเดิมนะฮะ
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
ครับผม
อ๋อ โอเคนี่แบบที่สองใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วแบบที่สามนี่เป็นไงฮะ
ที่สามเลยครับ
ฮะ
<coughs> ล้อมหนึ่งครับ ที่สามนะครับ อย่างนี้นะฮะ
อืม
นี่นะครับ
อืมโอเคครับ
เห็นไหมครับ
โอเคครับ
อย่างนี้นะฮะ ขนาดนี้เลยนะครับ
อ่าฮะ
สวยไหมครับ
โอเคครับ
เราปรับได้ครับให้แรงให้เบา อย่างนี้นะฮะ
โอเค
ปรับได้ทั้งสองข้างนะครับ แต่ข้าง จะมีข้างใดข้างหนึ่งที่มันปรับได้แรงนะครับ ข้างหนึ่งปรับเป็นนิดเดียว จะสูงขนาดไหนก็ได้นะฮะ นี่คือสุดแล้วนะครับ โอเคไหมครับ